<coughs> วันนี้วันที่1อังคารที่1เดือนตุลาคมพ.ศ. 2556 วันนี้จะพามาดู สิงห์ คชสิงห์ ตอนนี้ก็จมน้ำ เกือบมิดนะโผล่งวงออกมานิดเดียวเองนะ นี่คือคชสิงห์ จมน้ำเรียบร้อยแล้วสิงห์ขี้เล่น
แล้วบ่ล่ะบางอันมันในเรือเล่า
อ่า เดี๋ยวผมว่าสิมาบดมันไหมครับ มันก่อท่าท่านเท่านั้น
โอ้ให้มันหนาๆเลยนะมันก็แห้ง มือของมือมันแห้ง มันแห้งแล้วมัน
ปากเข้าปาก
โอ้ยพายเรือเป็นหรือเปล่านั่น
คือเยอะแยะเลยเอาไป
กิ้งจือไม่เป็นไรถ้าไปเจอรังแตนแล้วยุ่งเลยนะ
อ้าวค่อยพุ่งเขียวจากป่าเดี๋ยวนี้เอง
กิ้งกือเต็มเลยอ่ะท่าน คือมันขึ้นต้นไม้เต็ม
ไม่เป็นไร
หมุน
ถ้า
พายเรือไม่เป็นหมุนซ้ายหมุนขวา
<laughs>
ไปถึงไหน
ขยะออกจากป่าเดี๋ยวนี้เอง หมุนแพหมุนแผ่นแถวน้ำเลย
จะไปเอาหัวไปตัก
ย่าจะไปทางนู้นนะ
คนดอยพายเรือไม่เป็นแล้วคนดอยอ่ะ อยู่แต่ภูเขา
ไม่ได้เจอน้ำนี่กัน ตลกขนาดเลย ขนาดน้ำนี่ยังไม่ดิ้นไม่อะไรนะคะท่านยังพาย
<laughs>
ที่น้ำไหลนี่เมื่อกี้นะอู้ทางซ้ายทางขวา น้ำไหลต้องช่วงแล้วนะโอ้ตลกขนาดเลย
โทรศัพท์ได้รับแล้วนะขอบคุณมาก
จะได้
สาธุสาธุ
ใช้ยังดีนะคะ
ใช้ได้
ทำไมของท่านมันลอยไปง่ายๆไม่ต้องพายค่ะ
<laughs> ให้พายไง
ไปทั้งสองคนนะหมุนซ้ายหมุนขวา
หนุ่มริมมูล ตอนนี้น้ำ จะถึงเอวแล้วหนุ่มริมมูลโดนน้ำท่วมจะถึงเอวแล้ว เมื่อวานนั้นแค่เข่าแล้วตอนนี้จะเอวแล้ว
ที่ฟังเมื่อเช้าได้ยินเสียงแว่วๆผมก็เลยลงไปเปิดดูอ๋อเห็นตอนท้ายหน่อยนึง
<laughs> จะไปไหนครับนี่ครับ
จะไปกู้จักรยาน
อ๋อ
จมน้ำ
อ๋อ ระวังเรือล่มนะจะล่มง่ายเลยแบบนี้ ถึงที่พักแล้ว เรือไม่ล่ม นี่แหละได้เวลาพักผ่อนเราแล้ว เรานอนดึกเราต้องพักกลางวัน
ก็เห็นแล้วว่านี่มันมีมุมตีกลับที่มันทำลายนี่มันใช้ไม่ได้เขาก็ไม่เลื่อมใสเลยบอกว่าสูงมันเห็นสูงจริง
เตะมากระดานไปทำอะไรครับเตะครับ
กระดานรองท้องเรือ
ครับมาเตะได้ไม้นี่มาจากไหนมาเตะ
ลอยน้ำมา
อ๋อ
เอาลอยรองท้องเรือเข็ม
<laughs> ครับ
เพราะว่าเรือมันไม่มีกระดานรองมันจะพังเร็ว
ครับ โต๊ะตัวนี้ก็เป็นโต๊ะที่ลอยมาตามน้ำนะเตะเดนตะวันก็ได้โต๊ะมาใช้ตัวหนึ่ง เป็นไงครับน้ำทุกวันนี้เป็นไงน้ำบ้านราชครับเตะครับ
รู้สึกเหมือนกับว่าน้ำมันไหลไปทางปากมูลแล้วทางที่ปากมูลเนี่ยน้ำมันมาก
ครับ
มันก็จะตีกลับขึ้นมา
ครับ
ไอ้ทางนี้ทางนู้นก็ไหลทางบุรีรัมย์สุรินทร์ไหลลงมา
ครับ
ทางปากมูลก็ไหลลงไม่ได้ทางแม่โขงก็เต็มเพราะฉะนั้นมันจึงมาเพิ่มที่เรา
ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็จะรับอ่วม
ครับ
<laughs> รู้สึกว่าเนี่ยปีนี้ไม่แน่จะสูงกว่าปี54ก็ไม่รู้
อ๋อครับ ขอบคุณครับเต้ วันนี้เป็นวัน อังคารที่ 1 เดือนตุลาคม 2556 ตอนนี้กำลังจะละพายเรือไปทำงานที่ตึก 00 เงิน 00 อันเป็นที่ตั้งของ สถานีย่อย FMTV เนาะ ปกติถ้าน้ำไม่ท่วมก็ใช้จักรยานในการสัญจรนะ แต่พอน้ำท่วมก็ต้องเปลี่ยนทิ้งจักรยานมา ใช้เรือแทน แต่ความจริงไม่ได้ทิ้งหรอกจักรยานก็จอดไว้เป็นที่เป็นทาง นี่จักรยานเห็นไหมจักรยานอย่างที่แพเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวซูมให้ดู จักรยานกองเต็มไปหมดเลยจักรยานไม่ได้ใช้ละ ตอนนี้เราใช้เรือแทน จนมีคำเขาบอกว่า พอน้ำมา วิ่ง